เมื่อโลกไม่มีออกซิเจนอีกต่อไปทำให้เหล่ามวลมนุษยชาติต้องย้ายอาศัยไปอยู่ใต้พื้นดินและก็นอนรอเวลาอยู่ในตู้แคปซูลเป็นเวลานับหลายปี สวัสดีครับ อยู่กับพวกเราช่อง LOMO แล้ววันนี้จะมาสปอยหนังเรื่อง Air สองพันสิบห้า ให้เสียงภาษาไทยโดยจันทบุรี เรื่องมาได้มีการแถลงโดยประธานาธิบดีถึงการตอบคำถามข้อสงสัยจากนักข่าว ถึงเรื่องที่บุคลากรที่สำคัญหลากหลายอาชีพต่างถูกพาไปยังเรือโนอาห์อย่างลับๆในตอนกลางคืน ซึ่งมันเกิดอะไรบางอย่างขึ้นกันแน่พอรัฐบาลพยายามปกปิดหรือทำเรื่องแบบนี้อย่างลับๆภาพก็ได้ตัดไปยังห้องปริศนาที่บาวเออร์เขาได้ฟื้นขึ้นมาจากหลอดแคปซูล ซึ่งก็ดูเหมือนจะเป็นห้องวิจัยอะไรบางอย่าง และบาวเออร์นั่นก็ไม่ได้อยู่ห้องนี้คนเดียว ยังมีคาไลอีกคนที่เขาเพิ่งตื่นลืมตาออกมาโดยอาการแบบเดียวกัน แต่ติดตรงที่แคปซูลของเขานั้นไม่สามารถเปิดการทำงานอัตโนมัติเองได้ จึงขอร้องบาวเออร์ให้ช่วยเขาที แต่ก็ถูกบาวเออร์ดึงเชิงแกล้งไม่ยอมเปิดเลยตั้งคำถามให้คาไลตอบมันก่อน ไม่อย่างนั้นเขาจะไม่ช่วยคาไลออกมาจากแคปซูล พอหลังจากที่บาวเออร์ได้ตอบคำถามที่น่าพอใจแล้ว จึงยอมเปิดแคปซูลให้สำเร็จและเขาสองคนหลับอยู่ในแคปซูลนี้นานถึงหกเดือน ผลข้างเคียง พอลืมตาตื่นขึ้นมา จึงเป็นเหตุที่ทำให้บาวเออร์อารมณ์ไม่ดี จึงได้แกล้งคาไลไปนั่นเอง ต่อมาก็ได้ล็อกเข้าระบบเช็คอินให้เรียบร้อย ดูเหมือนจะมีคนอื่นๆที่ถูกส่งมาทำอะไรแบบนี้ด้วยเหมือนกัน อย่างพวกเขาทั้งสองคนจากการเช็ครายชื่อ ซึ่งแท้จริงแล้วทั้งสองคนเป็นวิศวกรที่ถูกส่งตัวให้มาทำตามภารกิจที่ถูกกำหนดมาแล้วตามข้อมูลที่ระบุในเอกสาร จากการพูดแล้วดูเหมือนอากาศข้างนอกสถานที่ชั้นใต้ดินแห่งนี้ ที่พวกเขาอยู่นั้นจะเป็นพิษไม่สามารถที่จะอาศัยและหายใจอยู่ได้ ถ้าอยู่ข้างนอก และเวลาของภารกิจก็ได้เริ่มนับถอยหลังขึ้น หลังจากที่บาวเออร์ออกไปตามภารกิจและตรวจตาเช็คอุปกรณ์ต่างๆ ด้านของคาไลก็ได้พูดคุยอยู่กับแอบบี้ซึ่งดูเหมือนเขาจะเกิดอาการหลอนหรือคิดไปเองกันแน่ เพราะมีแค่บาวเออร์และคาไลเท่านั้น ตอนนี้ที่กำลังทำงานอยู่ส่วนคนอื่นๆที่ว่ามาแท้จริงกลับไม่ได้ฟื้นขึ้นมาอย่างพวกเขา ยังหลับไหลนอนแช่แข็งอยู่ในแคปซูลอีกหลายคนเลยทีเดียว จากที่คาไลได้ทำการตรวจเช็คอย่างทุกครั้ง เสียงของแอบบี้ก็ยังพูดคุยออกมาอย่างกับอยู่ด้วยกันกับเขาว่าคาไลจะเล่าเรื่องของเธอให้กับบาวเออร์ฟังไหมและการที่คาไลพูดคุยอยู่แบบนี้บาวเออร์ที่ได้ยินเสียงผ่านวิทยุติดต่อสื่อสารบ่อยๆอยู่ตลอดเวลามันทำให้บาวเออร์รู้สึกขนลุกที่คิดว่าคาไลคงโรคจิตคุยกับคนในแคปซูลนั่นเอง ทั้งสองพูดคุยแบบเหน็บแนมเสียดแทงกันอยู่บ่อยๆ ซึ่งจะหนักไปทางบาวเออร์ซะส่วนใหญ่ บางทีการที่ต้องมาทำภารกิจแบบนี้ไม่ได้พบปะผู้คนอาจจะทำให้เป็นบ้าสติแตกไปเลยก็ได้ จนบางทีบาวเออร์เคยแอบไปเล่นหนอนของตัวเองอยู่บ่อยๆ จนเป็นกิจวัตรประจำวันของเขาไปแล้ว ในจุดๆนี้เขาถึงโดนคาไลแซวอยู่บ่อยๆนั่นเองครับ ด้านคนในแคปซูลที่เหลือต่างก็เป็นบุคลากรที่สำคัญอย่างมากต่ออนาคตจากการพูดของคาไลที่เตือนบาวเออร์ให้ทำตัวเคารพพวกเขาด้วย พอหลังจากที่คุยจบก็แยกย้ายกันไปทำงานตามหน้าที่ของตัวเองกันต่อ ไม่น่าเชื่อว่าทั้งสองที่นิสัยต่างกันอยู่มาก คนหนึ่งตั้งใจทำงานตามภารกิจอย่างจริงจัง ส่วนอีกคนก็ทำบ้างอู้บ้างแล้วแต่อารมณ์จะสามารถอยู่ร่วมกันได้ รัฐบาลก็ช่างเลือกหาคนจริงๆเชียว feel เหมือนลุงแถวบ้านแทนที่จะหาคนที่พร้อมกว่านี้ซึ่งการทำงานเช็คระบบต่างๆถูกระบุเวลาไว้เรียบร้อยแล้วพอเวลานับถอยหลังใกล้จะหมดทั้งสองคนก็ต้องกลับไปหลับอยู่ในแคปซูลเหมือนอย่างเดิมนอนเป็นผักไปอีกหกเดือนจึงจะสามารถตื่นฟื้นขึ้นมาทำแบบนี้วนไปอีกทีพออยู่คนเดียวไปไม่มีบาวเออร์อยู่ด้วยอาการของคาไลก็กลับมาอีกครั้งในตอนที่กำลังเตรียมอุปกรณ์ต่างๆให้พร้อมก่อนจะเข้าแคปซูลไปนอนก็ได้พูดคุยกับจินตนาการของเขาหรืออาการหลอนคุยกับแอบบี้ครั้งเป็นพักๆซึ่งเสียงของแอบบี้ที่คุยอยู่กับคาไลนั้นเหมือนเธอกำลังพยายามเชิญชวนให้เขาทำอะไรบางอย่างเพื่อที่จะได้เจอเธอและก็ได้อยู่ด้วยกันจนคาไลที่กำลังยืนนึกคิดอยู่เหมือนอยู่ในภวังค์ทันใดนั้นเองไฟจากแคปซูล sleep เครื่องของเขาก็ได้ลุกไหม้ขึ้นพรึบอย่างรวดเร็วจนเขาต้องตะโกนเรียกให้บาวเออร์ที่อยู่ในห้องน้ำนำเอาเครื่องดับเพลิงที่อยู่ในนั้นออกมาฉีดให้ทีแต่ก็ไม่ทันอยู่ดีเครื่องเสียหายกว่าที่คิดกลายเป็นทั้งสองดันโยนความผิดให้กันสาเหตุก็เพราะไม่ยอมเช็คระบบอุปกรณ์ให้ดีๆแต่แรกเถียงกันไปเถียงกันมาหลังจากที่ทั้งคู่ใจเย็นและสงบลงเวลานับถอยหลังก็หมดลงไปไฟระบบการทำงานต่างๆก็ได้ถูกตัดพลือพร้อมกับอากาศที่กำลังหมดลงไปมืดไปซะหมดจะเอาอากาศที่ไหนหายใจละคราวนี้งานหยาบสุดๆต้องหาวิธีอะไรบางอย่างแล้วจากการอ่านดูคู่มือที่มีอยู่ว่าจะพอช่วยอะไรได้บ้างไหมจนก็ไปเจอวิธีการปล่อยอากาศฉุกเฉินผ่านระบบกระบอกสำรองความปลอดภัยซึ่งต้องไปเปิดมันด้วยตัวเองทั้งสองคนจึงเริ่มออกค้นหาในทันทีจนบาวเออร์ไปเจอและได้ทำการเปิดการใช้งานในทันทีแต่ดูเหมือนเครื่องที่ว่ามานั้นจะไม่ทำงานซะแล้วเพราะไม่เห็นจะมีอะไรเกิดขึ้นเลยอากาศก็กำลังจะหมดลงไปเรื่อยๆความหวังก็เริ่มลิบหลีลงไปจนทั้งสองมานั่งปรับทุกข์และเป็นบาวเออร์ที่เริ่มเล่าเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวของตัวเองว่ามีสมาชิกทั้งหมดกี่คนในครอบครัวใครอะไรยังไงบ้างก็ว่ากันไปจนความจริงที่ว่าการที่จะได้ทำงานและภารกิจครั้งนี้ผู้สมัครจะต้องโสดแต่บาวเออร์นั้นได้โกหกเพื่อที่เขาจะได้งานนั่นเองครับพอหลังจากนั้นที่นั่งปรับทุกข์กันไม่นานจู่ๆไฟระบบการทำงานต่างๆก็กลับมาทำงานอีกครั้งแสดงว่าอากาศสำรองที่บาวเออร์ไปเปิดสวิตช์นั้นกลับมาเริ่มทำงานได้สำเร็จเกือบตุยซะแล้วไงพี่บ่าวทั้งสองและเวลาก็กลับไปรีนับถอยหลังเริ่มใหม่ที่หนึ่งชั่วโมงห้าสิบเก้านาทีทั้งสองจึงรีบออกไปหาอะไรที่จะใช้ซ่อมเครื่อง sleep ที่เสียหายอีกครั้งแต่ดูเหมือนจะหาไม่เจอและบาวเออร์เองก็คิดว่าเครื่อง sleep แคปซูลนี้ไม่น่าจะมีอะไรสำรองด้วยจนคาไลก็พาไปดูแผนที่ในห้อง sleep ของพวกเขาว่าในส่วนของห้องที่เหลือที่พวกเขาไม่เคยไปตรวจสอบอาจจะเจออะไรหรืออุปกรณ์ที่จะมาช่วยแก้สถานการณ์ในครั้งนี้ก็ได้นะซึ่งห้องที่ว่ามานั้นเป็นห้องหลักเหมือนตู้เซฟไว้เก็บของสำคัญอาจจะเจออะไรในนั้นก็เป็นได้ทั้งสองจึงเริ่มทำการค้นหาหลังจากการดูแผนที่ให้แน่ใจแล้วและคราวนี้บาวเออร์ก็ได้เป็นคนนำทางเองอย่างกับรู้เส้นทางมากนะต่างกันกับคารายที่เขาเองนั้นดูไม่ค่อยกระตือรือร้นสักเท่าไหร่เลยแอบกลัวซะด้วยซ้ำว่าจะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์ทั้งสองอยู่หรือเปล่านะการค้นหาก็ยังคงดำเนินกันต่อไป รวมด้วยช่วยกันอย่างสุภาษิตสองคนหัวหายคนเดียวเพื่อนตายเฮ้ยคนเดียวหัวหายสองคนเพื่อนตายจนร่างของแอบบี้ก็โผล่ปรากฏมาต่อหน้าของคารายครั้งเขาก็ไม่รีรอที่จะรีบเปิดกล่องที่อยู่ตรงหน้าและก็พบอะไหล่สำรองของเครื่องแคปซูล sleep เข้าจริงๆหลังกลับมายังห้องและใช้อะไหล่ที่ได้มาซ่อมเครื่อง sleep ได้จนสำเร็จคารายจึงขอตัวเข้านอนเครื่องแคปซูล sleep ของตัวเองเลยดีกว่าทั้งที่เวลายังพอมีเหลืออีกมากก่อนระบบจะตัดไปอีกครั้งแต่จู่ๆบาวเออร์ก็เสนอตัวเองอยากเป็นหนูทดลองเข้าไปนอนที่เครื่อง sleep ของคารายว่าเครื่องจะทำงานปกติหรือเปล่าหลังจากได้ทำการซ่อมแซมไปและให้คารายเป็นคนเช็คระบบตอนเครื่องทำงานแทนเวลาผ่านไปสักพักบาวเออร์ที่อยู่ในเครื่องก็เริ่มรู้สึกถึงสิ่งผิดปกติถึงเครื่องว่าด้านในอากาศเหมือนจะรั่วจึงให้คารายลองตรวจสอบที่ระบบให้อีกทีแต่บาวเออร์เรียกคารายไปเท่าไหร่กลับไม่มีการตอบรับจู่ๆเนี่ยเครื่องแคปซูลก็มีบางอย่างผิดปกติการทำงานกลับกลายเป็นระบบสูญญากาศไม่มีอากาศหายใจตัวของบาวเออร์เองถูกห่อเหมือนกับอาหารแพ็คอย่างรวดเร็วไม่ทันได้ขัดขืนเลยขืนเป็นแบบนี้เขาจะขาดอากาศหายใจและเสียชีวิตได้นะในขณะที่กำลังนอนแน่นิ่งคารายก็กลับมาพอดีพร้อมกับเอาคัตเตอร์กรีดพลาสติกแคปซูลที่หุ้มและพยายามช่วยบาวเออร์อย่างเร่งด่วนไม่นานนักบาวเออร์ก็ดีดตัวได้สติขึ้นมาอีกครั้งอาการหัวร้อนเริ่มปะทุทะเลาะกับคารายอีกแล้วครับท่านกลับกลายเป็นว่าเครื่องแคปซูล sleep คงน่าจะเหลือแค่เครื่องของบาวเออร์ซะแล้วเพราะส่วนพลาสติกที่ใช้คุมก็ถูกเจ้าของเครื่องอย่างคารายกรีดตอนช่วยบาวเออร์ออกมาน่าจะไม่มีอะไรสำรองแล้วสินะทั้งสองก็ยิ่งทะเลาะกันเข้าไปใหญ่จนทั้งสองเริ่มใจเย็นลงและกลับมาคุยกันอีกครั้งบาวเออร์ก็ได้พาคารายมายังห้อง sleep ของบุคลากรคนสำคัญและก็พูดว่าเลือกใครดีนะอย่าบอกนะว่าจะใช้เครื่อง sleep ของคนอื่นแสดงว่าจะต้องมีคนเสียสละให้คนหนึ่งรอดแล้วสินะงานนี้จังหวะนรกจริงๆใครจะอยู่ใครจะตายขณะที่คารายกำลังเตรียมยาเพื่อที่จะมาฉีดแอบบี้ภาพในจินตนาการของเขาก็โผล่มาและห้ามคารายกับสิ่งที่เขากำลังจะเริ่มทำและบอกว่ายังมีวิธีอื่นอีกด้วยแทนที่จะต้องมาสละชีวิตใครสักคนในเครื่องแคปซูล sleep นี้เวลาบอกของอากาศหายใจก็เริ่มน้อยลงไปทุกทีเขาจะต้องตัดสินใจให้เด็ดขาดหลังภาพจินตนาการของแอบบี้ที่โผล่มาคารายก็เปลี่ยนใจกลับไม่ลงมือทำเขาดันไปเชื่อตามสิ่งที่แอบบี้พูดจนบาวเออร์ก็ได้ฮุกเข้าไปที่ท้องของคารายอีกหนึ่งหมัดเปิดก่อนได้เปรียบแต่ทั้งคู่ที่แย่งเข็มฉีดยาที่เตรียมไว้นั่นเป็นฝ่ายบาวเออร์เองที่พลาดพลั้งไปนอนกับพื้นทะเลาะกันอีกแล้วก็กลับมาใจเย็นกันอีกไปไปมามาซ้ำแล้วซ้ำเล่าหลังจากนั้นทั้งสองก็กลับมายังห้อง sleep ของตัวเองนำแผนที่มากางออกและหาที่ sleep ด้วยความหวังที่ว่าจะมีที่เอาไว้นอนเหมือนห้องแบบนี้อยู่อีกและสิ่งที่พวกเขาจะลงมือทำและจะไปที่นั่นมันเสี่ยงเอามากๆที่จะเข้าไปเพราะเครื่องพวกนั้นมีระบบที่เปราะบางมากๆจนคราวนี้เป็นคารายที่ลงทุนสวมชุดป้องกันอาสาเดินทางไปยังพื้นที่สีแดงด้วยตัวคนเดียวเลยส่วนบาวเออร์เป็นฝ่ายคอยดูสถานการณ์อยู่ข้างนอกพร้อมบอกเวลาของอากาศที่นับถอยหลังลงอยู่เรื่อยๆต่อคารายว่าให้เขารีบกลับมาก่อนที่เวลาจะหมดไม่อย่างนั้นล่ะก็ บอกลากันไว้ได้เลยบาวเออร์เองได้ทำการกู้ระบบกล้องวงจรปิดที่ก่อนหน้าพวกเขาไปเจอตอนหาอะไรสำรองจนมันกลับมาทำงานได้ครั้งทำให้บาวเออร์สามารถมองเห็นการเคลื่อนไหวของคารายผ่านจอที่หน้ามอนิเตอร์เครื่องที่ห้องกลับไปยังด้านของคารายเขาก็เจอห้องสำหรับการนอน sleep แล้วจากการอ่านดูที่ป้ายบอกแต่ในตอนที่คารายกำลังจะเปิดประตูเข้าไปแต่ก็ไม่สำเร็จเพราะห้องที่ไม่ได้ใช้งานนานๆประตูจะเปิดออกได้ยากและแน่นหนาอย่างมากแต่พอเขาได้กำลังใจจากบาวเออร์จู่ๆก็มีพลังเปิดประตูเข้าไปอีกรอบได้ในทันทีแต่แล้วพอไปถึงระบบทุกอย่างกลับไม่ทำงานเงียบสนิทเหมือนถูกทิ้งร้างไว้อย่างยาวนานดูเหมือนสิ่งที่คารายคิดจะผิดจิตใจเริ่มเสียกำลังใจอีกครั้งภาพจินตนาการของแอบบี้เธอก็มาโผล่ต่อหน้าพูดให้กำลังใจเขาอีกครั้งด้านของบาวเออร์ก็ได้วิทยุติดต่อเสนอไอเดียบอกถึงวิธีที่จะทำให้ระบบกลับมาทำงานอีกครั้งจนคารายไปถึงที่นั่นและตัดสินใจทำตามสิ่งที่บาวเออร์บอกบาวเออร์เองเขาก็เคยทำมันมาแล้วแบบเดียวกันนั้นคือการคลานไปตามท่อระบายอากาศนี้หลังจากคารายคลานไปได้สักพักเขาถึงกับ stun กับซากศพของโครงกระดูกที่อยู่ในท่อนั่นมันมีอยู่มากมายหลายคนดูเหมือนว่าการทำในสิ่งนี้ไม่ใช่มีแต่พวกเขาที่คิดได้คนที่ตายอยู่ที่นี่ก็คิดเหมือนกันแต่มันก็ไม่มีใครทำสำเร็จเลยถึงได้มาลงเอยตายอยู่ในท่อกันแบบนี้และยิ่งคารายคลานไปลึกเท่าไหร่สัญญาณวิทยุที่ใช้ติดต่อกับบาวเออร์ก็เริ่มขาดหายไปทุกทีคารายก็ได้คลานต่อไปผ่านซากศพมากมายจนในที่สุดหลังเดินไปตามเส้นทางตัวเขาเองก็โผล่ออกมาจากซากที่พังอยู่ต่อหน้าปรากฏว่าเป็นพื้นดินที่เหลือไว้แต่เพียงซากรกร้างของเมืองและสภาพของอากาศที่ไม่สามารถที่จะใช้หายใจปกติได้เลยเหมือนทั้งโลกล่มสลายไปหมดแล้วหลังจากนั้นคารายก็ได้เดินทางออกสำรวจต่อจนพบกับห้องที่อยู่ของเครื่อง sleep ที่พังทลายเละเทะไปหมดตายเกลี้ยงไม่มีใครรอดไม่เหมือนอย่างที่ระบบที่เช็คอินบอกเมื่อตอนแรกที่คารายเช็คดูว่าวันนี้มีคนเข้ามาใช้งานอย่างเขาทั้งสองไหมปรากฏว่าเรื่องทั้งหมดเป็นเรื่องโกหกทั้งนั้นด้านของบาวเออร์ที่อยู่ห้อง sleep ก็ได้เปิดไปเจอรูปถ่ายของคารายที่แอบซ่อนไว้มากมายที่เขาบอกว่าโสดนั้นโกหกทั้งเพพอดูรูปถ่ายคารายนั่นน่าจะมีครอบครัวอยู่ด้วยความจริงก็ค่อยๆเปิดเผยออกมาเรื่อยๆบาวเออร์ที่ดูกล้องวงจรที่บันทึกภายในห้องก็พบกับเหตุการณ์ที่เขาเกือบขาดอากาศตายในเครื่อง sleep นั่นมันไม่ใช่อุบัติเหตุอย่างที่คารายว่ามาแล้วดูเหมือนว่าคารายนั้นตั้งใจทำแต่ก็เปลี่ยนใจไปช่วยบาวเออร์ในวินาทีสุดท้ายจากการดูบันทึกของกล้องวงจรปิดด้านของคารายก็ยังเดินสำรวจต่อไปเรื่อยๆจนตัดสินใจที่จะกลับเพราะอากาศในชุดที่เขาสวมอยู่นั้นมันใกล้จะหมดแล้วหลังกลับมาก่อนที่จะเปิดประตูให้คารายกลับเข้ามาบาวเออร์จึงได้ถามถึงเรื่องที่เขารับรู้มาว่าจริงๆแล้วคนที่อันตรายที่สุดคือคนที่ใกล้ตัวเขาที่สุดอย่างคารายนี่เองเขาน่าจะหลอนจนเสียสติไปแล้วอารมณ์แบบมีหลายบุคลิกบาวเออร์จะไม่ยอมเปิดประตูให้คารายเข้ามาเด็ดขาดภาพจินตนาการของแอบบี้ก็ได้โผล่มาบอกนำทางคารายอีกแล้วคราวนี้เขากลับไปคลานตามท่อระบายอากาศจนพาตัวเองพบกับทางกลับมาได้จนสำเร็จแล้วก็รีบถอดชุดออกในทันทีในตอนที่เขากำลังจะเดินกลับไปที่ห้อง sleep แต่บาวเออร์ก็ได้พกปืนออกมาดักรอยิงขู่ทำให้เขาวิ่งหนีออกไป จากนั้นบาวเออร์ก็ได้วิ่งออกตามล่าหวังจะจัดการกับคารายให้ได้จนทั้งสองก็ได้กลับไปยังห้อง sleep คารายที่กำลังยืนเผลออยู่บาวเออร์ที่แอบตามมาก็ได้ใช้จังหวะยิงใส่คารายไปในที่สุดแต่ก็ไม่ตายคารายที่หนีไปซ่อนห้อง sleep ของคนอื่นๆก็ได้ใช้เข็มฉีดยาที่เตรียมไว้เมื่อตอนก่อนหน้านี้แทงไปที่หลังของบาวเออร์ในตอนที่เขาตามมาโดยไม่ทันได้ระวังจนสุดท้ายบาวเออร์ตัดสินใจที่จะไม่ยิงใส่คารายและก็บอกให้เขากลับไปดูแลเมียของตัวเองซะเถอะก่อนจะล้มตัวนอนลงไปที่พื้นและก็ตุยไปในทันทีส่วนคารายก็กลับไปนอนที่เครื่อง sleep ของบาวเออร์แทนหลังจากนั้นเครื่อง sleep ของคนอื่นที่นอนอยู่ก็ต่างพากันลืมตาตื่นขึ้นมารวมไปถึงตัวของคารายเองที่เดินไปหาแอบบี้กลับกลายเป็นว่าแอบบี้มีตัวตนและก็ยังมีชีวิตอยู่ซึ่งเธอก็คือเมียเขานั่นเองและหนังก็ได้ตัดจบไปแบบงงๆหรือเปล่านะ